สวัสดีพี่น้อง กินข้าวได้วันนี้เด้อ ส้มปลาจ่อมที่เฮ็ดมื้อนั้นนะ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ ใส่พริกข้าวคั่ว ข่าตะไคร้ ลองเบิ่งนะ
ใส่ข่าทำไมเรา
อืมใส่ข่า
มันอร่อยแล้ว
อืมอร่อย
อืม ใส่ตะไคร้
อืม
เยอะ
หน่อไม้ต้ม หน่อไม้นางดินเลยเนี่ย น้ำพริกคือเก่าอย่างไร <laughs> มากหลาย แซ่บคักน้ำพริกเนี่ย อืม
หอมเลย
หอมอ่ะ
อืม
<laughs>
แต่กินน้ำปูนไม่ถึงอ่ะต้อง
ข้าวเหนียวไม่เอากัน
สามโมงครึ่งเหรอ
อืม
ใช่ไหม
แกงอะไรจ้ะเนาะ
แกงจืด
เนาะ
ซดน้ำไง
มาเลยพี่น้องเอ้ย แกงจืดกินกับข้าวเหนียววันเนี้ย จักไรวะ
เนี่ยข้าวเหนียวติดคอ
<laughs> แกงจืดกับข้าวเหนียว บ้า ผักบ่ละบัดเนี่ย
อันนี้น้ำพริกกะปิ
อืมพริกกะปิ เอามาต้มเนาะแซ่บเนาะ ใหญ่ๆ อวบๆเลยเนี่ย อืม เข้าท่าเข้าท่า อืม ส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อม
มันดีแล้วใช่ไหม
อืม เอามะเขือ
ใส่ทำไมมะเขือ
อ้าวเขาใส่มะเขือ
ลองใส่มะเขือหืน
มันไม่มี
เขือหืนอร่อย
เขือเปราะนี่แหละ ง่ายดี แซ่บๆพี่น้องกัน กินข้าวเช้า สิบโมงคือเรา ตื่นสวย ลูกค้าหลายเมื่อคืนนะ ยังหวั่นก็หลายแต่ว่า อืม แซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย อืม พริกปูคือเก่า แซ่บหลายเฮ็ดใหม่ <laughs> ติดใจแล้วที่ส่ง เนาะ ที่ส่งทำอร่อยอ่ะ มันว่าเนี่ยมันมักแล้วสมปลาหน่อยสมปลาจอมนะ อืม ลองเลย หอมหอม เฮ็ดได้สองสามมื้อนะ เฮ็ดคลิปที่แล้วล่ะ เอาไปลองมึง ก่อนมึงคลิปก็อย่าลืม เบิ่งให้ถึงจัก สามสี่ นาทีเลยพี่น้องเอ้ย ฉัน YouTube มัน ออกกฎมาใหม่นะ กดติดตาม ไปกะบ่ได้จ้าคนพี่น้องเอ้ย ทั้งผู้ติดตามผู้รับผู้ให้ ใครมาลูกค้าเหรอ
ไหน
ใครมา
ไม่มีใครมา
<coughs> ไปสามสิบคนปกติทดลงมาสักยี่สิบคนเนี่ย ถ้าเบิ่งคลิปบ่ฮอดสามนาทีเนาะ เฮ็ดใหม่แล้ว ต้องเบิ่งคลิปให้ฮอดสามนาทีก่อน ต้องคอยกดติดตามพี่น้องเด้อ กดติดตามมากดติดตามกลับ ใจแลกใจไปเลยพี่น้องเลย บ่าวดอนมีปัญหา ขอไปส่งทุกบ้านเด้อ <laughs> อืมคือหอนแต่ว่า อืมแกงจืดแล้วข้าวเหนียวข้าวมันคักบ่บัดนี้ อืม
อืม มันกินของเผ็ดแล้วก็ต้องกินแกงเผ็ด
<laughs> โอ้ย เข้ากันได้บ่นะ อืม หน่อไม้หวานอยู่เนาะเนาะ
อืม หวาน
สมปลาหน่อยพี่น้องเลย แซ่บๆ อืมเผ็ดป่ะ
คืนนี้ฝนจะตกแล้วมั้งเนี่ย
อืมฝนจะตกอีก อืมกินเนี่ย
หรือแดดออกมา
ส้มปลาน้อยกับต้มหน่อไม้อ่า คากบ่บัดเนี่ย เขากันมันหยัง พี่น้องครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด อ่ะ คำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อที่เขามากดติดตาม รับชมนะพี่น้องฮะ เผ็ดหลาย สวัสดีครับ